น้องเขียบ ตัวนี้น้องเขียบ ตรงนี้ใจแอนไปเล่นดินมาใช่ไหมลูก อืม นี่ใจแอน อะไรอะไร โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินลูก มือแม่กินไม่ได้ ดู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  ดู นี่ ลูกๆน้องดอกรักโตแล้วนะคะ นี่ ตัวป่วน บัดดี้ โอ้ยอย่ารุมแม่ บัดดี้ อย่า นี่เจ้าบัดดี้ ตัวนี้อ้วนกว่าเพื่อนแล้วก็แรงเยอะมาก ดูดูดูเขาทำดูเขาทำ บัดดี้อย่าทำแม่ ดู เขาไปเล่นดินเล่นทรายมานะคะ ดู ดูใจแอนเปื้อนหมดเลย อ้าอย่ากัดแม่ลูก นี่อย่าดื้อ ไม้เรียว ไม้เรียวอยู่ไหน นู่นดูเขียบ นู่นดูเขียบ ไม้เรียว พ่อเอาไม้เรียวไปไว้ไหน ไม้เรียวลั่นละ ไม้เรียวลั่นนะ ไม้เรียวลั่นนะถ้าดื้ออะ ไม้เรียวนะ หืมกลัวไหมไม้เรียวอ่ะ กลัวไหม เขียบมานี่ลูก เขียบมานี่ลูก เอาเล่นกัน เล่นกันแล้ว น้องเขียบ สีน้ำตาลนะคะ ตัวดำขาวนี่ ใจแอน ดำล้วนนี่บัดดี้นะคะ อย่าทะเลาะกันลูก อย่าทะเลาะกัน เล่นกันดีๆ แอนไปเล่นกับเพื่อนต้องมาป่วนแม่ลูก ดูดู เฮ้ยตัวนี้น่ะ ใจแอนน่ะ เอ้ยไม่ใช่ บัดดี้อะป่วนสุดนะ ทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> เขียบสู้ไม่ได้ทับเลยใช่ไหมลูก สู้ไม่ได้ทับเลย เอาบัดดี้มาอีกแล้ว บัดดี้ไหน ดูหน้าดิ ทำไมหนูดื้อจัง ดำมืดแบบเนี้ย ทำไมหนูดื้อจัง ฮะ ดูใจแอน <laughs> ใจแอน ใจแอนหนูตัวเล็กกับเพื่อนเลย เอาจะไปไหน ดูเขาดูเขามุดมา ไม้เรียวลั่นอีกแล้ว ไม่ ไม่เรียว ไม่เรียวลั่น ไม่เรียวลั่น เดี๋ยวโป๊ะ เดี๋ยวโป๊ะ นี่นี่นี่ ดูดู ดูเขาถาม บัดดี้มานี่ ไปละ ไปละ บัดดี้เอ้ย บัดดี้ อุ้ย ใจแอนทำไมหนูเป็นงั้นลูก สู้เขียบไม่ได้เหรอ เขียบอย่าทำ อย่าทำกันแรง อย่าเล่นกันแรง ดูดู เล่นกันทีไรต้องทะเลาะกันทุกที บัดดี้ไม่ละ บัดดี้มานี่ บัดดี้มานี่ บัดดี้หนูอย่ากัดแม่สิลูก ดูดูเขา เอ๊ะ พ่อเอาไม้เรียวให้แม่หน่อยแล้ว บัดดี้ดื้อแล้ว ไม้เรียวอยู่ไหนนะ ไม้เรียวอยู่ไหนนะ ไปละ ได้ยินว่าไม้เรียว ไปละ ใจแอนมา ใจแอนมา แอนมา แอนมาลูก อืม เนี่ย ตัวเล็กกับเพื่อน แต่แข็งแรงมากเลยนะ น้องได้บ้านไปสองตัวนะคะ น้องรถถังกับน้องกระป๋องนะคะ ได้บ้านแล้ว น้องไปอยู่กับบ้านใหม่แล้วนะคะ ใจแอนเอ้ย แอน ใจแอนมานี่แล้ว ใจแอนเอ้ยมานี่มานี่ใจแอน ใจแอนเอ้ย แอนมานี่แล้วแอนมานี่ลูกมามานี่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 โอ้ยเรียกก็มาอ้าวใครมาด้วยเขียบมาด้วยโอ้ยมาสองตัวอย่างนี้ สู้ไงไหว สู้ไงไหวโอ้โหเปื้อนแม่หมดเลยอุ้ยตายแล้วโดนลุม โดนลุม พ่อช่วยด้วย พ่อ <laughs> ดูติ เปื้อนแม่หมดเลยดูตัวเพื่อนเปื้อนเปื้อนนี่สะอาดหมดเลย
เพื่อนอะไรมา
เปื้อนดินน่ะดิ นู่นนู่นโดนอุ้มไปแล้วหนึ่ง
เพื่อนอะไรมา
โดนโดนอุ้มไปแล้วหนึ่ง โดนอุ้มไปแล้วหนึ่ง เคียบ
ใครดื้อใครดื้อ
มาเคียบดู
ใครดื้อ
เนี่ยชอบตัวเนี้ยเวลาเขาทำหน้านิ่งนะจะน่ารักมากเลย มาเคียบ คุณดอกคุณดอกรักมาแล้ว <laughs> คุณดอกรักมาแล้ว <laughs>